สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้เราพาลูกอ้นนะครับผมมาโชว์นะครับผม มาโชว์ปั้มกันเล่นนะครับผมวันนี้ครับผมอ้นลูกอ้นอายุประมาณสี่เดือนนะครับผมนี่ครับ ชอบหยอกล้อกันนะครับ เหมือนหมานะครับ ตัวเล็กๆนะครับผมวัยรุ่นเนี่ยก็ชอบหยอกล้อกันนะครับผมนี่ครับ ดูเพลิดเพลินนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับผม ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ อยากซื้ออ้นไปเลี้ยงนะครับผม ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับ หรือแอดไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับ ดูความน่ารักนะครับ ของลูกอ้นนะครับ ขี้เล่นมากนะครับ มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ